ใกล้เข้าสู่สงกรานต์แล้วนะครับ ก็สำหรับวิชาทางด้านกาลโยคนะครับผมเนี่ยมันจะมีดวงเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ ช่วงสงกรานต์นะครับ ซึ่งในสงกรานต์ปีนี้นะครับก็คือหลังจากประมาณวันที่ 16 นะครับเมษายนเป็นต้นไปนะครับ ดวงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ สิ่งที่จะส่งผลใหม่ทางกาลโยคก็คือว่าใครก็ตามนะครับที่เกิดวันเสาร์นะครับในปีหน้านี้นะครับตั้งแต่สงกรานต์65 เลย จนถึงประมาณสงกรานต์ปี 66 นี้นะครับผมดวงกาลโยคของท่านนั้นเข้าสู่ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าขุมทรัพย์นะครับดังนั้นข่าวดีก็คือทุกท่านเลยที่เกิดวันเสาร์นะครับมีโอกาสสูงมากๆเลยที่ปีนี้ทั้งปีนะครับตั้งแต่สงกรานต์65 ถึงสงกรานต์66 เนี่ยจะเป็นปีแห่งการเก็บทรัพย์นั่นเองนะครับเพราะตกตำแหน่งขุมทรัพย์ก็คือจะมีโชคมีลาภมีคนรักนะครับมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะครับรวมไปจนถึงสามารถหาเงินหาทองหาทรัพย์ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับดังนั้นจึงถือเป็นปีทองปีหนึ่งเลยของคนที่เกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับดวงส่วนบุคคลด้วยแต่โดยรวมทั้งหมดทุกคนที่เกิดวันเสาร์นั้นมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองมีทรัพย์สมบัติเพิ่มเติมมีบ้านมีรถเพิ่มเติมได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับที่คนเกิดวันเสาร์ทุกท่านปีนี้ทั้งปีขยันทุ่มเทขยันขันแข็งนะครับและก็จะมีโอกาสที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองมั่งคงร่ำรวยขึ้นนะครับส่วนวันอื่นที่ดีนอกเหนือจากวันเสาร์ก็จะมีคนเกิดวันพุธนะครับทั้งวันพุธกลางวันและก็พุธกลางคืนเลยนะครับก็จะตกในตำแหน่งที่มีความสำเร็จประจำปีนี้นะครับเพราะถือเป็นปีแห่งธงชัยด้วยนะครับดังนั้นคนเกิดวันเสาร์กับคนเกิดวันพุธนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆเลยนะครับ